คุณผู้ชมครับในปัจจุบันนะครับเราจะเห็นคอนเทนต์จากอินฟลูเอนเซอร์บางรายนะครับที่ชอบมาออกมาบอกว่า นมวัวหรือว่าผลิตภัณฑ์จากนมเนี่ยไม่ดีต่อสุขภาพครับอย่าไปทานอย่าให้ลูกหลานกินนะครับเพราะว่ามันจะผลเสียอย่างนู้นอย่างนี้อะไรอย่างเงี้ยครับแต่จริงๆแล้วนะครับมันมีประโยชน์มากครับซึ่งผู้เชี่ยวชาญด้านนมจากสหรัฐอเมริกาเนี่ยก็ออกมายืนยันนะครับด้วยตัวเองแล้วก็ด้วยผลการวิจัยต่างๆเนี่ยบอกว่าจริงๆแล้วเนี่ยผลิตภัณฑ์จากนมเนี่ยไม่ว่าจะเป็นนมสดนมวัวหรือว่าจะเป็นโยเกิร์ตเนี่ยล้วนแล้วแต่มีประโยชน์ต่อร่างกายทั้งสิ้นไม่ได้เป็นอย่างที่อินฟลูเอนเซอร์ต่างๆกล่าวอ้างกันครับ สวัสดีครับ World Snapshot กับผมบิ๊กพอดนายนิธิธาพรกุลครับคุณผู้ชมครับเมื่อพูดถึงผลิตภัณฑ์จากนมนะครับไม่ว่าจะเป็นนมวัวนะครับหรือว่าโยเกิร์ตอะไรพวกนี้ครับเรารู้กันดีตั้งแต่อดีตนะครับว่าสิ่งเหล่านี้เนี่ยมันเสริมสร้างแคลเซียมในร่างกายครับทำให้กระดูกและฟันเนี่ยแข็งแรงมีวิตามินต่างๆเยอะแยะมากมายทีเดียวครับแต่ว่าเมื่อไม่นานมานี้ครับในช่วงหลายปีหลังมาเนี่ยนะครับก็จะมีอินฟลูเอนเซอร์บางท่านนะครับทั้งในและต่างประเทศเนี่ยเขาก็มีการออกมาเรียกได้ว่า ด้อยค่านมแล้วกันครับก็บอกว่านมวัวอะไรอย่างนี้เนี่ยมันไม่ได้มีประโยชน์ตามที่ กล่าวอ้างกันนะครับผลศึกษาวิจัยเนี่ยมันก็เป็นแค่ตัวช่วยให้ ขายของได้นะครับแต่ว่าวันนี้เนี่ยผู้เชี่ยวชาญด้านนมจากสหรัฐอเมริกานะครับเขาก็มีการนำพวกหลักฐานหรือว่าผลการทดลองเนี่ยออกมายืนยันครับว่าจริงๆแล้วเนี่ยผลิตภัณฑ์จากนมเนี่ยหรือว่าจะเป็นโยเกิร์ตเนี่ยล้วนแล้วมีแต่ประโยชน์ต่อสุขภาพร่างกายทั้งนั้นครับโดยเฉพาะโยเกิร์ตเนี่ยส่งผลอย่างดีต่อลำไส้ทีเดียวครับ ผลิตภัณฑ์นมที่ผ่านการหมักอย่างโยเกิร์ตและก็คีเฟอร์นะครับเขาบอกว่ามีจุลินทรีย์ที่มีชีวิตซึ่งช่วยรักษาจุลินทรีย์ที่ดีต่อสุขภาพในลำไส้ได้โดยแบคทีเรียที่มีประโยชน์เหล่านั้นเนี่ยจะสนับสนุนการย่อยอาหารและสร้างภูมิคุ้มกันซึ่งจะทำให้ร่างกายเนี่ยแข็งแรงและมีสุขภาพดี และหนึ่งสิ่งที่สร้างความน่าหงุดหงิดให้กับนักวิทยาศาสตร์ด้านโภชนาการนะครับเขาบอกว่าการที่เหล่าอินฟลูเอนเซอร์เนี่ยซึ่งไม่ได้มีความเข้าใจในเชิงวิทยาศาสตร์อย่างแท้จริงอย่างถ่องแท้เนี่ยมักจะไปแนะนำอะไรผิดๆครับแนะนำให้ประชาชนเนี่ยเลิกรับประทานผลิตภัณฑ์จากนมไปซะอย่างนั้น หากมีอาการผิดปกติเกี่ยวกับระบบทางเดินอาหารเนี่ย ก็ไม่ควรจะไปกินซึ่งที่จริงแล้วเนี่ยมันควรเป็นในทางตรงกันข้ามครับเนื่องจากผลิตภัณฑ์นมเนี่ยมีส่วนนะครับที่สามารถช่วยแก้ไขปัญหานะครับเกี่ยวกับลำไส้ไม่ใช่เป็นตัวสร้างปัญหาครับนักวิทยาศาสตร์บอกว่าลำไส้เนี่ยเป็นที่อยู่ของอวัยวะระบบภูมิคุ้มกันขนาดใหญ่ที่สุดของร่างกายนะครับคือเซลล์เนื้อเยื่อน้ำเหลืองใต้ชั้นบุลำไส้การรับประทานอาหารจากพืชและผลิตภัณฑ์จากนมในปริมาณที่เหมาะสมนะครับ จะช่วยทำให้สุขภาพลำไส้เนี่ยดีทำให้ร่างกายดูดซึมสารอาหารที่สำคัญและได้รับประโยชน์จากสารอาหารอย่างเต็มที่ครับ ผลิตภัณฑ์อย่างนมชีสและโยเกิร์ตเนี่ยเขาบอกว่าเป็นแหล่งสารอาหารที่ดีมีวิตามิน A วิตามิน D โปรตีนสังกะสีและซีลีเนียมนะครับซึ่งล้วนเกี่ยวข้องกับการทำงานของระบบภูมิคุ้มกันทั้งสิ้น โดยเฉพาะในโยเกิร์ตนะครับผู้เชี่ยวชาญเนี่ยเขาบอกว่าจริงๆแล้วเนี่ยมันเป็นตัวเลยครับตัวที่จะทำให้นำของที่ไม่ดีเนี่ยออกจากร่างกายนะครับและเติมของที่ดีมีประโยชน์เข้าสู่ร่างกายนั่นเองครับการรับประทานโยเกิร์ตเนี่ยดีต่อสุขภาพโดยเฉพาะลำไส้ของเราเนี่ยเขาเรียกว่าจะเข้าไปเสริมสร้างภูมิคุ้มกันต่างๆเพราะว่าอย่างที่บอกกันลำไส้เนี่ยเป็นแหล่งที่เรียกว่าสร้างระบบภูมิคุ้มกันที่สำคัญมากที่สุดชิ้นหนึ่งนะครับในร่างกายของมนุษย์แน่นอนครับเขาก็มีการยืนยันอย่างนี้ครับว่าผลิตภัณฑ์จากนมนะครับไม่ว่าจะเป็นนมสดก็ดีหรือว่าโยเกิร์ตก็ดีล้วนแล้วมีแต่ประโยชน์ครับไม่ได้มีโทษอย่างที่อินฟลูเอนเซอร์ที่เขาบอกว่าไม่ได้มีความรู้ด้านวิทยาศาสตร์อย่างถ่องแท้เนี่ยกล่าวอ้างเลยครับฉะนั้นแล้วเนี่ยนมบริโภคได้ครับแล้วก็ควรจะบริโภคในปริมาณที่พอดีครับอย่ามากเกินไปอย่าน้อยเกินไปน้อยเกินไปประโยชน์ก็ได้ไม่เต็มที่มากเกินไปก็อย่างที่เราทราบกันดีอะไรที่มากเกินก็เป็นผลเสียครับก็อันนี้เป็นเกร็ดความรู้นะครับเกี่ยวกับนมนะครับที่ว่ามีประโยชน์ต่อร่างกายจริงๆไม่ได้มีโทษอย่างที่อินฟลูเอนเซอร์กล่าวอ้างกันครับ